ครับก็สวัสดีครับก็บ้านโฮมสเตย์นะครับหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านของแม่คำผงจันทร์ฝนนะครับก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ในโซนของหมู่ 12นะครับตำบลภูซางในจุดนี้นะครับ ก็ การมาแพะมาพักนะครับในจุดนี้นะครับเขาก็ว่ามีแหล่งที่สามารถนะครับอาจจะดูชมนะครับอย่างน้อยก็อยู่ติดในเขตของตลาดนัดชายแดนนะครับตลาดนัดชายแดนในจุดนี้ก็ทุกวันที่10และ30นะครับของทุกเดือนนะครับรวมถึงการที่จะนำเที่ยวนะครับให้ข้อมูลนะครับในจุดของแหล่งรู้ในการที่ว่าเป็น จุดของพืชผลการเกษตรเนี่ยก็ดีนะครับที่ใกล้เคียงในจุดนี้นะครับรวมถึงพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็อยู่ในจุดของ ที่ทางหมู่บ้านนะครับอาจจะหรือเรื่องทำจุดหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ทอผ้านะครับก็อยู่ติดๆอยู่ในจุดนี้นะครับเราสามารถที่จะนำเที่ยวแล้วก็ให้คำแนะนำได้นะครับก็จุดที่ทำข้าวกล้องนะครับแห่งจุดหนึ่งของบ้านฮวกก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับก็ถือว่านะครับท่านนักท่องเที่ยวนะครับหรือที่ท่านใดนะครับที่จะได้เข้ามาพักในจุดนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาพักนะครับในโซนของบ้านโฮมสเตย์บ้านฮวกนะครับในจุดนี้หลังหนึ่งนะครับ